อะไร
มีข่าว
เอามีข่าวอะไรวันเนี้ยมามาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังอะ
ข่าวด่วนด้วยนะตา
อ้าวข่าวด่วน
วันที่หนึ่งกันตุลาเนี่ย
เอาวันที่หนึ่งตุลามีข่าวอะไรอะ
เอากระถนนทรุด
อ้าวถนนทรุดตรงไหนทรุดอีกอะ
ที่
ที่ไหน
เจริญกรุง
อ๋อถนนทรุดที่ ถนนเจริญกรุง
ใช่
อ่า
ตา ตา
ฮะ
แล้วมันก็รั้วพังเลยนะที่กั้นไว้อะ
เออ รั้วกั้นขอบข้างๆฝั่งถนนนะนะ
ใช่
อ่ะแล้วรั้วมันเป็นสีอะไรสีอะไร
สีเขียว
โอ้ล้มไปเลย
ใช่
แล้วแล้วใต้ถนนมันดินมันยุบไหม
ยุบดิ
เหรอโอ้โห
แต่อันนี้นิดเดียวนะไม่เหมือนอันนั้นนะ อันใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่เหมือนเหมือนที่ว่า ตรง ไอ
หน้าสถานีตำรวจนะ
เออที่อุโมงค์รถไฟอะไรนะ
ใช่
อันนั้นมันยุบกว่าแต่แต่
อันนั้นมันใหญ่กว่านะอันนี้น้อยกว่านะ
อ๋อที่ถนนตก ถนนตกเจริญกรุง
ใช่
เออที่กรุงเทพเหมือนกันนะที่เนี่ย
ใช่ที่น้ำป๊อปอยู่เลย
เออ เหลือเออเออ
ใช่
สาเหตุมันก็มาจากแผ่นดินหลวม ดินมันเป็นเลนนะแล้วดินในกรุงเทพมันอ่อนตัว
ใช่อ่อนตัวง่าย
เออ ดีนะฮะ
ตา แล้วก็พายุใช่ไหม ที่หนูเล่าให้ตาใช่ไหม
อ๋อ เออเอออ๋อพายุที่ว่าที่จะ บัวลอยไปแล้วที่จะมีสองลูกอ่ะ
ใช่
อ๋ออ๋อตอนนี้
เขาบอกว่าวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ด
อ้าว ที่ที่จะ ที่เขาบอกมาแล้วนะนะเริ่มเริ่มวันที่ห้าแล้วใช่ไหมก่อก่อตัวเนี่ยนะ
ใช่
เออ ที่ห้าเอาก็เหลือไม่
วันอาทิตย์ถึง วันอังคาร
โอ้นี่ก็วันนี้วันที่สองแล้ว
วันนี้วันที่สาม
เออเออวันที่ห้านี่เริ่มแล้ว
ใช่เริ่มเริ่มแล้ว
เออก็ก็ก็
กำลังยังไม่แรงนะวันที่ห้าวันที่เจ็ดแรงเลยนะตา
เออ แล้วโอ้ตอนนี้ตอนนี้พายุบัวลอยก็ไปแล้วก็ทิ้งท้ายไว้โอ้โหน้ำยังท่วมกันอยู่เลยที่ทางเหนือเห็นไหม
ใช่ ใช่บ้านนะอิงท่วมอยู่เลย
เออที่ เออ ก็ที่หนูบอกว่าพายุบัวลอยมันตั้งแต่
หมดไปแล้ว
เออนั่นแหละที่ว่าประเตือนครั้งแรกอ่ะโอ้โหที่ว่าภาคเหนือเอ๊ะให้ เอฟ ซี ระวังอ่ะ ตอนนี้
ภาคใต้ล่ะ
อืมตอนนี้ภาคเหนือก็อุตรดิตถ์ก็ท่วมกันเยอะตาดู
ใช่แพร่บ้านลุงใหญ่เนี่ย
เออเออ ตอนนี้
ไผ่สาลีไม่มีเลยนะตาเนี่ย
เออตอนนี้พายุจะเริ่มวันที่ห้าใช่ไหม
ใช่
เออ เอฟ ซี เขาก็จะได้ดูข่าวแล้วเขาจะได้เตรียมตัวเออเออ
ใช่
แต่ลูกนี้มัน มันจะแรงไหมเนี่ย
ไม่แรง
อ๋อไม่ไม่แรงเท่าบัวไม่แรงเท่าบัวลอยใช่ไหม
ไม่ค่อยแรง ใช่อันนี้แรงนิดนึงนะ
เออเออเออแต่แต่มันก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวด้วย
ใช่
เออจะเบากว่าบัวลอยหน่อย
ใกล้จะช่วงฤดูหนาวแล้วจะหมดฤดูฝนแล้ว
เออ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 ตอนนี้พายุ วันที่ห้านี่ก็ เอฟ ซี อันปัน ดูข่าวมาแล้วว่าวันที่ห้าเริ่มแล้ว
อ่าแล้วก็วันนี้ฝันหลุดด้วย
<laughs> วันนี้นักข่าวไหนยิ้มเลยเออนักข่าวฟันหลอนักข่าวฟันหลอเดี๋ยวฟันมันก็ขึ้นอ่าอ่าอ่า โอเคโอเคแล้วสอบสอบเป็นไงสอบง่ายไหม
ง่ายแต่คณิตจำไม่ได้ข้อหนึ่งเลยเก้าเก้า
โอ้ <laughs> คณิตทำไม่ได้ข้อนึง
ใช่
อ่าแล้วแล้วทำไมไม่ทำแบบบวกเลขเร็วอ่ะ
ของเขามันเป็นแบบไม่ใช่แบบนั้นไง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเออคณิตทำไม่ได้หนึ่งข้ออ่าครับ
พรุ่งนี้สอบวันสุดท้ายแล้ว
พรุ่งนี้สอบวันสุดท้ายเออเออโอเคโอเคไปเดี๋ยวไปนอนอ่านหนังสือสอบ โอเค อ่าอ่าอ่าแค่นี้นะครับ